สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่ที่วัดดอนขนาดนะครับ เมื่อสักครู่เราพาทุกท่านไป ขอพรจากแม่ตะเคียนศรีบุญเรืองมาแล้วซึ่งเลขเข้าที่ธูปมงคล แต่ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ครั้งที่แล้วเนาะเราไปไหว้พ่อปู่นาคากันตรงพญาแสนสิรินาคาเราได้763เดี๋ยวนี้เราก็พาทุกท่านไปไหว้พ่อปู่นาคากันอีกนะครับ ตามคอนเซปต์ของวัดดอนขนาดนะครับผม ลอดถ้ำเนี่ยลอดถ้ำลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอนแล้วก็ขอพรพ่อปู่พญานาคนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านลอดถ้ำก่อนนะครับ ลอดถ้ำฟักทอง ลอดถ้ำฟักทองนะ ลอดถ้ำ เอาละ แล้วก็เราไป เดินบนแพนะครับเนี่ย ลอดถ้ำแล้วก็ลงแพนะครับ แล้วก็นั่นคือมังกรนะครับ ลงแพ ลงแพแล้วก็แลมังกรเดี๋ยวเราไหว้พระนอนนะครับแล้วเราก็ไปขอพรพ่อปู่ พญานาคนะครับเนี่ย สวยงามจริง วันนี้พามาครบตามความขวัญของที่วัดดอนขนาดเลยนะครับ ลอดถ้ำแล้ว ลงแพแล้วนะครับนี่ลงแพแล้วนี่เราแลมังกรยักษ์แล้วเนี่ยแลมังกรแล้วเดี๋ยวผมพาทุกท่านขึ้นไปไหว้พระนอนนะครับ ก่อนจะไปขอพรพ่อปู่พญานาคเนี่ย นะครับเดี๋ยวไป ไหว้พระนอนกันนะครับ พาทุกท่านขึ้นไปไหว้พระนอนนะครับ พระนอนขาวองค์ใหญ่นะครับ ทุกคนไปไหว้พระนอนกันนะครับ นี่ก็คือพระนอนองค์ใหญ่นะครับแห่งวัดดอนขนาดแห่งนี้นะครับ พาทุกท่านมาไหว้พระนอนกันแล้วนะครับ ใส่บาตรนะครับใส่บาตรพระเดี๋ยวเราไป นี่ เดี๋ยวพาทุกท่าน เวียนประทักษิณายกนะครับ เวียนประทักษิณนะครับ พระนอนนะหนึ่งรอบพอ สาธุสาธุนะครับ อันนี้พระบาทนะครับนี่ พระบาทของพระนอนนะครับ สวยงามจริง เอานะครับเราพาทุกท่านไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราไปขอพรองค์พ่อปู่พญานาคนะครับ ลงจากองค์พระนอนมาแล้วนะครับก็ถึง วังพญานาคนะครับ พญาศรีสุโธกับองค์แม่ย่า ศรีปทุมมานะครับ ผมขออนุญาตไปจุดธูปก่อนนะครับ เราจุดธูปมาแล้วนะครับแล้วเราก็จุดธูปมงคลมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่กันนะครับ อะมุหะกะ สุพุทธยะ นะคะ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะ ลาโภ ลาภะโภคาโภคะ มหามิหังประสิทธิเมนะโมพุทธายะมะอุสาธุ เราจุดธูปมงคลไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าออกมาดูเนาะเดี๋ยวเราเข้าถ้ำไปหา พ่อปู่แสนสิรินาคากันก่อน เดี๋ยวผมจะเอาพวงมาลัยไปไหว้พ่อปู่องค์ดำแสนสิริที่อยู่ในถ้ำนะครับวันนี้ พ่อปู่จะให้เลขอะไรอีกนะครับ ไป นี่เราจุดธูปมงคลทิ้งไว้เดี๋ยวเราเข้าถ้ำมันก่อนแล้วค่อยออกมาดูธูปมงคลนะเดี๋ยวนี้เข้าทางปากถ้ำไปเลย
ที่รูปปั้นนั่นแหละ นั่นแหละ หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเราเข้าถ้ำกันนะครับ เข้าถ้ำไปไหว้ พ่อปู่องค์ดำแสนสิรินาคานะครับ งวดที่แล้วนี่ เมื่อวานเนี่ยประทาน เลขให้เราโอ้โห2 ตัวนะครับวันนี้เราต้องขอท่านเยอะๆ ขอท่านเยอะๆขอท่าน3 ตัว นี่ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เนาะ เราพาทุกท่านเข้าไปในถ้ำพญานาคนะครับ นี่ วิจิตรนะครับตะการตานี่ พระนะครับเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน สาธุสาธุ ถึงแล้วนะครับนี่ ไป ข้างในนะครับเป็น ที่ประดิษฐานของพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินาท่านใจดีมากนะยอมรับเลยว่าท่านใจดีมากพ่อปู่มาว่าครับ นี่คือ พ่อปู่แสนสิรินาคานาคราชนะครับนี่ ขออนุญาตเปิดไฟปู่ขอเปิดไฟนะครับเนี่ย คราวที่แล้วเราเห็นเลขอยู่ด้านหลังนะครับ763 เดี๋ยวเราขอท่านก่อนวันนี้เราเอาดอกไม้มาบูชาพ่อปู่เนาะ องค์สาธุองค์นาคาธิบดีนะพ่อปู่แสนสิรินาคาวันนี้ ลูกได้รับเลขจาก พ่อปู่เนาะ ลูกก็ขอเลขอีกครั้งหนึ่งนะให้กับ FC ทุกคนที่ได้มา รับชมนะคลิปวิดีโอของเราให้เขามาทำบุญมาไหว้พ่อปู่มาทำบุญที่วัดดอนขนาดแห่งนี้นะพ่อปู่นะสาธุสาธุนะครับ ขออนุญาต เราก็ไหว้พ่อปู่ไปแล้วนะครับนี่ ถ้าเราเห็นข้างๆนะครับเลขที่อยู่ข้างๆนั่นไงยังอยู่เลย763นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูวันนี้เราจะเห็นเลขอะไรนะครับ วันนี้พ่อปู่วันนี้มืดด้วยแล้วก็ไม่มีเสียงเพลงรบกวนด้วยวันนี้นะ นี่คือพ่อปู่นาคาแสนสิริ เมื่อกี้ผู้ดูแลว่าพ่อปู่ใจดีก็ใจดีจริงๆ พยายามดูเลขจากองค์พ่อเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่เห็นนะผมจะขอ จับปิงปองให้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองส่ององค์พ่อปู่ก่อน ใจเย็นๆนะครับ เห็นแล้วนะครับ นี่ เห็นเป็น91เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้เห็นเป็น91นะครับ ดับไฟดูโอ้ดับไฟไม่เห็นเลย แต่ตรงจมูกมังกรเหมือนเลข8นะไอ้จมูกพญานาค จมูกพ่อเหมือนเลข8เรามาก่อน นี่คือพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินาคานาคราชนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาขอพร องค์พ่อปู่เนาะ ขอพ่อปู่ประทานพรประทาน โชคประทานลาภให้กับลูกๆและ FC ทุกคนนะครับที่ดูวิดีโอของเรานะครับสาธุ เดี๋ยวผมเขย่าเซียมซีให้นะครับ1ตัว เป็นเซียมซี100นะครับ ดูที่วันนี้จะได้เลขอะไรตัวเดียวพอเนาะ สาธุพ่อปู่แสนสิริ32เพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะ เลขที่พ่อปู่ประทานให้วันนี้นะครับ นี่เนาะ32นะครับ นี่เห็นนะครับเห็นนะครับ32เนาะ ครับ เอาละครับเราก็เห็นเลขของพ่อปู่องค์ดำแล้วนะครับ เป็นเลขอะไร ด้านนอกนะครับ ต้นงิ้วต้นงิ้ว จริงๆสามารถลอดออกไป ด้านหลังถ้ำได้เลยนะมีประตูแต่ว่าผมถอดรองเท้าไงผมก็เลยกลับมาออกข้างด้านหน้านี่ จริงๆเราสามารถเข้าแล้วก็ออกมาได้เลยนี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขบริเวณ พญานาคทั้ง9ตระกูลนะครับว่าที่เราจุดไว้จะได้เลขอะไรนะครับ ออกมาแล้วไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปดูเลขนะครับ เลขของบริเวณ พญานาคทั้ง9ตระกูลที่เราจุดไว้นะครับนี่ ธูปมงคลที่เราจุดไว้นะครับได้ละออกมาแล้วนะครับ 079นะครับ079ใครสนใจนำเลข เหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับสำหรับ เลขธูปมงคลจะจุดไว้ก่อนจะเข้าถ้ำไปขอโชคกับ พ่อปู่แสนสิริเมื่อกี้นะครับ079นะครับเนี่ย ครับแบบเลขตรงวังพญานาคทั้ง9ตระกูลเนาะทั้งด้านนอกเนาะที่เราจุดธูปมงคลและด้านในที่เราไปขอพ่อปู่องค์ดำแสนสิรินาคาได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับบ่าวคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอ่องขอท่านรับโชคในงวดนี้นะครับ1 กันยายน 2568โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้านะครับถ้าใครมีโชคกับที่นี่ก็มาทำบุญที่วัดดอนขนานนะครับทั้งองค์แม่ตะเคียนแล้วก็ตรงพญานาคทั้ง9ตระกูลที่นี่นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปโอหน้านะครับนี้สวัสดีครับ